สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมเก้จากโอกะและ
สวัสดีครับผมต่อจากลมเหนือครับ
วันนี้ผมจะมาทำการรีวิวถัง PCP นะฮะเราจะเอามาอัด pressure เข้าไปในกระบอกของ VERB ของเรา VERB Hybrid Espresso Maker ครับมาชมกันครับผมนี่แหละคือถัง PCP ครับอย่างแรกเลยนะฮะมันต้องมีการ adapt หลายๆอย่างนะจากถังมาเนี่ยตัวเนี้ยเป็นถังที่เล็กที่สุดที่ผมหามาได้นะครับก็คือ ศูนย์จุดสองห้า ลิตรนั่นเองจะจุแรงลม พี เอส ไอ เนี่ยได้สูงสุดประมาณ สี่พันห้าร้อย แต่เรา save กว่านั้นอีกอัดไปแค่ สามพัน พี เอส ไอ พอนะครับบอกเลยท่านผู้ชม อ่าอัดเลย
พลังงานสะอาดล้วนๆเนี่ยแรงเนี่ยอะไรวะ
ลืมปิดให้ต้องปิดวาล์วด้วยเป็นตัวคลายแรงดันนะ อ่าผมจะอัดไว้ที่ประมาณพันนะเดี๋ยวพี่ต่ออัดขึ้นไปเรื่อยๆตอนนี้ก็เกือบ สองพัน แล้ว หนึ่งพัน เนี่ยคาดว่านะมีคนบอกมานี่ผมยังไม่ฟันธงนะ หนึ่งพัน พี เอส ไอ เนี่ยเล่นได้ประมาณยี่สิบแก้วครับประมาณนะก็ถือว่าเหลือเฟือเป็นไงอาจารย์ต่อ
โอ้โห
แรงแขนดูต่อดู
โอ้โห นี่พลังงานสะอาดล้วนๆนี่มันถึงเรียกว่าเป็นแมนนวลเอสเปรสโซ่ของแท้
โอ้โห เออ ผมว่าเดี๋ยวอาจารย์ต่อจะไม่ไหวแล้วเราสุดแค่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ก่อนแล้วพอไปอัดโชว์กันเลยครับผมไปก่อนที่เราจะถอดสายกรองตัวนี้ออกมานะครับเราต้องคลายแรงดันที่ตัวปั๊มลมด้วยตรงนี้ครับผมอ่ะพี่ปล่อยมือก่อนนะ ลมที่ออกมาจากตรงนี้ไม่ไม่ใช่ออกมาจากถังนี้แล้วนะมันออกมาจากสายช่วงนี้ครับถ้าเราไม่คลายแรงดันตัวนี้ออกมาเราดึงออกมาเลยนะครับยางหรือว่าซีลและว่าฟองน้ำทั้งหมดตรงนี้มันจะหลุดออกมาด้วยตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับ ปลอดภัย ไปดูกันตอนนี้ต่อกำลังจะแบชั่งกาแฟนะฮะก็อยู่ที่ยี่สิบกรัมสกัด ratio หนึ่งต่อสองนะครับผม แล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมใช้ VERB Series ที่เป็น Bottomless ห้าสิบแปด ของ Kimkung นะครับผมเราสามารถ collab กันได้หมดเลยนะครับตอนนี้เราได้ไต้ฝุ่น Mf วัน มาแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูศักยภาพของมันกันนะครับเปิดเครื่องก่อนแล้วก็บดเลยครับผม ระหว่างนี้เราก็ต้องกดปั๊มไปด้วยนะฮะเพื่อให้เมล็ดมันลงไปง่ายๆด้วยช่วยช่วยมันหน่อยไม่นั้นมันจะเป็นการบดซ้ำซากอยู่ข้างในของมันนะแล้วเราสามารถถอกไปได้ด้วยนะเนี่ยโอ้โหบอกเลยยี่สิบออกยี่สิบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เอแล้วก็ถอกตรงนี้ออกมาเนี่ยมันก็จะออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่ะพี่ต่อจัดการให้ผมหน่อย
อืมถ้าทางบ้านได้กลิ่นนี้นะจะรู้สึกเลยว่ามันละมุนมาก
มาแล้วครับนี่ผมก็ preheat กระบอกอยู่นะครับผมนี่ ขอ pre สองรอบเลยเพราะรู้สึกว่าวันนี้อากาศเย็นๆนะอยากจะให้กาแฟอร่อยๆนะ preheat หน่อยครับ โอ้ยวันนี้เราใช้กาแฟคั่วกลางนะฮะเป็นโคลัมเบียนะครับผม single origin ก็บอกเขาอุ่นเรียบร้อยแล้วนะฮะคราวนี้เราก็เอาน้ำออก เราทำอย่างเงี้ยช่วงที่ก่อนที่ลูกค้าจะมาสักประมาณ สองสาม รอบเท่านั้นแล้วหลังจากนั้นถ้าลูกค้าเยอะก็ไม่ต้องพีแล้วเรียบร้อยนะฮะโอเคเข้าไปนี่ VERB อะไรนะ
Hybrid Espresso Maker
Hybrid Espresso Maker โอ้โหชื่อ เวิร์ฟ ทำไมต้องเรียกว่า Hybrid เพราะว่าเราจะใช้ระบบไฟฟ้าปั๊มแบบไฟฟ้าก็ได้หรือว่าใช้เป็นแมนนวลก็ได้หรือปั๊มสูบจักรยานแบบมือเลยก็ได้นะครับท่านผู้ชมโถ่ยมันนี่เลย ใส่น้ำอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะครับปิดฝาซะ ดูตัวคลาย pressure ให้ดีนะครับว่าเปิดอยู่หรือเปล่าตอนนี้เปิดอยู่ก็ปิดให้เสร็จเรียบร้อยตัวนี้ของพี่นิตินะครับด้านบนนี้นะฮะให้เครดิตแกนะสามารถเลี้ยง pressure ได้ด้วย เดี๋ยวค่อยมารู้กันว่าเล่นกันยังไงนะ นะตอนนี้พร้อมสกัดแล้วนะครับผม ตาช่างครับผม ปรับเข้าให้ เดี๋ยวเราสกัดนะคะยี่สิบกรัมนะฮะกาแฟยี่สิบกรัมเอาน้ำออกมา สี่สิบมิลลิลิตร เท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะเล่นช่วง pre-infuse ก่อนให้น้ำไหลออกมาก่อนนะครับผม ไปแล้ว pre-infuse แล้วออกไหมพี่จ๊ะ เป็นไงอันไหมโอ้ยโอ้ยโอ้ย pre-infuse สักประมาณอ่าสิบวินาทีช่วง pre ก็ปล่อยเบาๆยังไม่ต้องแรงมากนะฮะไปสิบวินาทีแล้วผมจะ ramp up ไปที่ประมาณครึ่งครึ่งนึงของมันพอเอ้ยมันปรับเล่นได้เก้าบาร์เก้าบาร์เก้าบาร์แล้ว ปะโดยประมาณนะประมาณสิบครึ่งของในในใน พี เอส ไอ เนี่ยก็จะอยู่ประมาณเก้าถึงสิบบาร์ครับถ้าประมาณยี่สิบเนี่ยน่าจะมาสิบสองบาร์แล้วอะ
โอ้โหย
Perfect shot ครับบอกเลย
ดู layer
Perfect shot ครับผม
Hard Body Crema ต้องบอกเลยว่าตอนนี้กลิ่นหอมมาก อื
แดกซะแซ่
ม
โอเคแล้วพอแห้งเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็มาคลาย pressure ตัวนี้ครับผม โอ้โห นวัตกรรมการคลาย pressure ของพินิตินะครับผม เรียบร้อยเพื่ออะไรเพราะว่าอย่าพอคลายปุ๊บเสร็จเราถึงค่อยถอดด้านบนออกได้นะครับอ่าแล้วคราวนี้ดึงได้เลยครับ เรียบร้อยปลอดภัยนะฮะเป็นระบบที่ปลอดภัยแล้วนะมาดูข้างล่างครับ มาดูคุกกี้ครับมาดูคุกกี้ใกล้ๆหน่อยครับโอ้โห
อืม
แห้งกริบ
อืม
เรียบร้อยแล้วแดกซะ อเมริกาโนเย็นนะครับผมตัวนี้อย่าเรียกว่าอเมริกาโน่หรอกถ้า top บนเขาเรียกว่าอะไร long black ครับผม แดกซะ มาชิมกันครับ เชิญครับอาจารย์ต่อ อืม อร่อยจังหู้ เบอร์บดสำคัญอุณหภูมิสำคัญทุกอย่างสำคัญหมดแหละตัวแปรสำคัญที่ที่สำคัญคือคนทำก็ต้องเก่งด้วยนะครับ
เอ้ย
สุดยอด
หวานฉ่ำ
อย่าลืมว่าอะไร VERB
Hybrid
Hybrid
Espresso Make
Espresso Maker ซื้อซะณตอนนี้นะฮะที่เราเล่นไปประมาณ สามสี่ ช็อตแทบจะไม่ขยับเลยก็แสดงว่ามันอัดลมที่เราอัดอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยถึง หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยใช้ได้เยอะเหมือนกันนะผมยังไม่ได้ระบุมาว่ามันได้กี่แก้วนะครับแต่จากดูจาก การใช้งานของมันแล้วที่เราใช้ไม่ได้ไม่เยอะขนาดต่อต่อช็อตเนี่ยผมว่าน่าจะมีสักประมาณยี่สิบแก้ว up เลยอันนี้ยังไม่ฟันธงนะครับบอกไว้ก่อนเราก็จะดูจากตัวเกจตัวด้านล่างนะฮะศูนย์ไปถึงหนึ่งครึ่งเกือบสองน่ะก็คือคูณ หนึ่งพัน ก็เท่ากับที่เราอัดไปประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย ประมาณเนี้ย แล้วเราก็ใช้ได้ยาวเลยไปได้เรื่อยๆเลยนะฮะ ส่วนตัวเกจด้านบนสามารถไปแปลงได้ก็เราก็ไปหาซื้อแปลงมาให้มันเป็นบาร์แทนจะได้ดูง่ายๆตอนนี้มันเป็น พี เอส ไอ ก็อาจจะแบบคำนวณประมาณ เก้าบาร์ร้อยสามสิบ พี เอส ไอ ประมาณนี้ก็กะกะได้แต่ว่ากะไม่เป็นก็ไปซื้อเกจเปลี่ยนสามารถแต่งได้แว้นได้เต็มที่เลยฮะแล้วก็จากระบบแล้วปลอดภัยดีแต่ทุกอย่างแหละถ้าใช้ไม่เป็นยังไงก็อันตรายได้ทุกอย่างนะครับผมเพราะฉะนั้นศึกษาดีๆมาถามผมมาเรียนก่อนก็ได้แล้วค่อยซื้อไปใช้นะครับ เป็นไงฟิล ตอนนี้ที่เขาบอกว่าให้ใส่ไว้สักประมาณ หนึ่งพัน เพราะว่ามันจะได้อัดได้ง่ายขึ้นนะครับตอนเนี้ย มันจะได้ไม่ต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่ศูนย์นะ พอตั้งแต่ช่วงพันขึ้นไปอัดนิดเดียวมันก็จะเน้นแบบตึงๆมืออย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อัดยากอยู่นะแต่ก็ถือว่าอยากจะแมนนวลร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ต้องทำอย่างนี้แหละ ตอนนี้ไปเท่าไหร่แล้วณณตรงเนี้ย มันมันอยู่ที่ประมาณพันพันห้าอ่าส่วนในเกตตรงเนี้ย นี่มันจะพอๆกัน อยู่ประมาณนี้ครับก็เนี่ยพันพันประมาณพันห้าเหมือนกันกึ่งกึ่ง เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าอัดได้เนี่ยเอาแบบ safe ๆนะ มีเพื่อนๆที่เล่นกันอยู่อัดสักประมาณ สามพัน อ่ะได้แต่มันก็จะหนักมืออย่างเงี้ย นะครับผม ผมว่าสัก สองพัน น่ะกำลังดีแล้วก็ใช้หน้าร้านได้ก็สบายแล้ว เป็นไงครับรู้รู้เรื่องหรือยัง
เข้าใจแล้วครับ
เข้าใจ
เข้าใจแล้วฮะ